เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับมาริโอ ดากี้นะครับประธาน อี ซี บี ประกาศลดอัตราดอกเบี้ยนะครับของ อี ซี บี เองจากเดิม ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ปรับลดดอกเบี้ยเงินฝากนะครับจากเดิมลบ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ลดลงเป็นลบ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับปัจจัยนี้นะครับเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ค่าเงินยูโรนะครับอ่อนค่าลงอย่างแรงเลยเมื่อเช้านี้นะครับและส่งผลลบต่อราคาทองคำเช้านี้ทำโลที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบหก นะครับก่อนปรับตัว rebound ขึ้นมานะครับล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเอ็ด และนะครับกำลังนะครับปรับตัว rebound ขึ้นแต่นะครับแนวโน้มหลักของราคาทองคำนะครับยังคงเป็นขาลงอยู่เพราะฉะนั้นนะครับคนที่ถือ long นะครับหรือถือซื้ออยู่นะครับถ้าพอร์ตมีกำไรนะครับแนะนำเล่นเก็งกำไรสั้นๆภายในวันดีกว่า ที่แนวต้านประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ นะครับสามารถสลับหน้านะครับเป็นฝั่งขายได้นะครับโดยมีจุด cut loss ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง คืนนี้อย่าลืมติดตาม Non-Farm ครับตัวแปรสำคัญหากราคานะครับทะลุ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง follow long แต่ถ้าหลุด หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ นะครับเปิด short ตามแนวโน้มหลักลงมาพบกันใหม่อาทิตย์หน้าสวัสดีครับ